สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภาษาพาเพลินนะคะวันนี้เราจะมาทำการบ้านกันค่ะวันนี้พากินข้าวและก็เรียนออนไลน์ด้วย
โอ้ยสบายจังวะ ระบายสีภาพแล้วเขียนตัวอักษร E B อ่านออกเสียงคำศัพท์อันนี้ อ่านว่า bone B O N E bone B O ตัวนี้ตัวอะไรดูดิ
B
นี่เอาตัวนี้ตัวอะไร
O N E
อ่านว่า bone
โบน
แปลว่ากระดูกลูกเห็นไหมกระดูกเนี่ยเดี๋ยวเราต้อง
กระดูกเราแข็งมากเลยแบบ
มีลากเส้นขึ้นมาตรงๆอย่างนี้เห็นไหม แล้วเราก็โค้งเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตัวนี้แล้วเราก็โค้ง โอ้โหสวยมากเลยลูกอืมดูสิ
B A C
K
K
อ่านว่า
แบก
แปลว่า
หลัง
โอ้โห
แบกหลัง
สุดยอดเก่งมากอ่านว่า elbow แปลว่าข้อศอก
เอโบ ข้อศอกเรา
อ่าสะกดให้ฟังป๋าฟังนี่ลูกสะกดว่าไง
E
L
L B O W
อ่านว่า
อืม
elbow
เอโบข้อศอก
แปลว่าข้อศอกโอเคเก่งมาก
X
แล้วไข่โอเคไข่ที่พี่เผากินใช่ไหมไข่อะไรไข่ของอะไร
ไข่ ไข่ดาวเป็ด
ไข่ดาวเป็ดเลยเป็นไข่ไก่ได้ไหม เป็นไข่จระเข้ได้ไหม
เพราะเพราะว่ามันไม่ใช่เป็ดมันไม่ใช่ ไก่
ทำไมลูกถ้าป้ากินจระเข้ได้ไหม
เพราะป้าป๋าโหดมาก
โอ้ยจริงเปล่าแล้วถ้าหมามีหมามีกินไข่อะไร
เพราะมันมีมันไม่โหดเพราะเพราะว่ามันมีโหดแค่นิดเดียวเอง
โอ้นิดเดียวนิดแค่นิดเดียวแค่ไหนดูดินิดเดียว
นิดเดียวแบบเรา
นิดเดียวโอ้
เพราะว่าป้าป๋าโหดแรงมาก
โอ้
ผมแค่แค่รักป้าป๋านะ
โอเค เขาบอกว่าให้เขียนลูก A B C D ลงในแผนผังที่ไล่เรียงกันไปตามขั้นตอนเห็นไหมลูกเห็นไหม
อันนี้เหรอ
อ่ะนี่เออ A คือ ใส่แก้วใช่ไหมล่ะ B ใส่น้ำร้อน C ใส่น้ำแข็ง D ใส่นม เทบอลสีแดงใช่ไหมอ่าใส่แก้วใช่ไหมลูก
ค่ะ
อ่าเสร็จแล้วงั้นเราเขียนตรงนี้ตัว A
A
A ตรงช่องนี้ลูกอ่า
อันนี้มันเหมือน A แบบเนี้ย
อ่าใช่ลูกอ่า A อ่าเขียนตรงช่องนั้น เลย
A B C D E F G H I J K L
ขั้นตอนต่อไปเราต้องใส่นมก่อนลูกแล้วก็คนให้เท่ากันก่อนอย่างนี้เห็นไหมอ่าเรามาเขียนตรงนี้ตัว D
ใส่น้ำแดง
แล้วก็ใส่นมนะใช่ไหม
เราไม่มีนมอ่ะ
มีเดี๋ยวป้าป้าซื้อให้ขั้นตอนต่อไปยังไงต่อ เราต้องทำยังไง เราใส่น้ำอุ่นใช่ไหมอ่ะเรามาเขียนตรงนี้ขั้นตอนนี้ตัว B ลูก
B เหรอ
โอเค ขั้นตอนสุดท้ายคืออะไร ใส่น้ำแข็งพร้อมกินใช่ไหมอ่ามาเขียนตัว C ช่องที่สี่เลย
ไอ
อ่าสวยมากลูกเรียบร้อยในพี่พาวก็ต้องเขียนชื่อใช่ไหมชื่อกับห้อง
เขียนชื่อนามสกุล
อ่าเขียนได้เลย อ่าในส่วนอันนี้เดี๋ยวจะป๊าป๊าป๊าจะตัดอันนี้ให้นะลูกนะพอป๊าป๊าตัดเสร็จเดี๋ยวก็เอามาแปะอันนี้อ่าเริ่มจากรูปนี้ก่อนเป็นยังไง
อันนี้คนเจ็บต้องอยู่ตรงนี้
อ่ะเอาติดกาวลูกติดกาวเลยติดกาวข้างหลังนี้แล้วก็แปะให้สวยๆแปะเลยแปะให้สวยๆแปะสวยๆเลยอ่าสวยมากลูกสวย
เก้า ไปตรงนี้ ติด
เด็กผู้หญิงกับนมจะเป็นยังไง
อยู่ตรงนี้เพราะเพราะว่าเขาจะกินนมที่บ้าน
อ๋อ
ไม่ติดเกา
อ๋อเก่งมากสวยมากอ่ารูปสุดท้ายเป็นไงให้แบบว่าดูที่รูปสุดท้ายเป็นไง่
นี คนเขาออกกำลังกายคนเขากินผลไม้
แล้วเขาจะจะแม่แล้วเขาจะเป็นยังไง
ก็จะร่างกายแข็งแรงแบบนี้
ไหนดูดิ ร่างกายแข็งแรงแบบพี่พาวพี่พาวร่างกายแข็งแรงไหม หืมสวยมากลูกเก่งมากนี่กำลังเขียนอะไรอยู่ลูก
E
ตัว E E คืออะไร
E คือ elephant
elephant ใช่ไหม
elephant ที่พาไปป้อนอาหาร elephant ไง
อ๋อโอเคอ่ะเขียนเสร็จแล้วพักโอเคไหมวันนี้พอแล้วแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาว่ากันใหม่โอเค
ค่ะ
bye bye ก่อนลูก bye bye ก่อน
บ๊ายบา ย
bye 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 นี้ bye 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 เพื่อนๆด้วย
บ๊ายบาย กดติดตามช่องพาตาบาบุญนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อ่ะเขียนต่อเลยลูก